โอเคครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง RVPXIV Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับอัปเดตช่วงหลังของครบรอบ สอง ปีครึ่งนั่นเองนะครับผมนะที่ตอนนี้เนาะทางเพจ Sword Art Online Unleash Blading นะครับผมนะได้มีข่าวออกมาแล้วนะครับผมนะว่าช่วงครึ่งหลังของครบรอบ สอง ปีครึ่งเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมนะตัวละครตัวอะไรบ้างที่มันจะเข้ามาสู่กาชาให้เราสุ่มกันในเดือนนี้นะครับผมนะเออเนาะก็ไปเดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันเลยดีกว่านะครับผมนะไป สำหรับข่าวแรกนะครับผมนะก็จะเป็น Premium Pass ซีซั่นที่ เจ็ด นั่นเองเนาะซึ่งอันนี้มันก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะแต่ว่ามันจะออกแล้วในสิ้นเดือนนี้นะครับผมนะทางเพจก็ได้ออกมาบอกว่าอย่าลืมซื้อกันอะไรประมาณนี้นะครับผมนะซึ่งผมก็เป็นอีกเสียงหนึ่งเนาะที่บอกเลยว่าถ้าซื้อแล้วคุ้มแน่นอนนะครับผมนะกับ สามร้อย Diamond Cube ที่เราเสียไปเนาะเนื่องจากว่าเสียแล้วไม่พอนะครับผมนะเรายังได้ สามร้อย Diamond Cube ตรงนั้นคืนด้วยนะครับผมนะแค่ขยันทำเลเวล Premium Pass ให้มันถึงเลเวลสูงๆก็พอนะครับผมนะเออเนาะแล้วก็นอกเหนือจากได้ สามร้อย Diamond Cube คืนแล้วไม่พอยังจะได้ตั๋วกาชามาสุ่มตัวละครเพิ่มอีกนะครับผมนะแล้วก็ได้ชุดสี่ดาวแล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับผมนะที่จะได้ตามมาเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะอย่าลืมมาซื้อกันนะครับผมนะเพราะว่ามันใกล้จะออกแล้วนะครับผมนะในสิ้นเดือนนี้เนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะกาชาครบรอบ สอง ปีครึ่งเนาะก็ตอนนี้ได้เข้ามาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันทั้งหมด สี่ part นั่นเองเนาะสำหรับ part หนึ่งกับ part ที่สองนะครับผมนะโลเนียกับซิลิก้าเนาะตอนนี้มันได้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอย่างที่เขาได้บอกไปเนาะว่ามันจบไปแล้วนะครับผมนะสำหรับ part หนึ่งกับ part สองเนาะส่วน part ที่สามกับ part ที่สี่นะครับผมนะเรายังสามารถสุ่มได้ในตอนนี้นะครับผมนะสำหรับ part สามก็คือจะเป็นลิซาเบธนั่นเองเนาะ part สี่ก็จะเป็น Yuuki นะครับผมนะสำหรับใครที่ยังอยากได้ตัวละครตัวใดอยู่นะครับผมนะก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับผมนะเออเนาะก็แน่นอนนะครับผมนะสำหรับตัวละคร limited พวกนี้เนาะก็ไม่กลับมาให้สุ่มในเร็วๆนี้แน่นอนเนาะอย่างที่บอกไปในแทบจะทุกๆคลิปนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะ The Dark Emperor Arc เนาะหรือว่าในเรื่อง The Dark Emperor นะครับผมนะตอนนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมนะซึ่งตอนนี้ก็สำหรับเนื้อเรื่องนะครับผมนะก็บทแรกได้เริ่มขึ้นแล้วในเอ่ออีเวนต์ใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมนะอีเวนต์ ranking ธาตุแสงเนาะอ่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้นะครับผมนะสำหรับเนื้อเรื่องใหม่เนาะ โอเคอันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของซิลวี่นะครับผมนะ Origin เนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ไปดูเนื้อเรื่องเต็มๆได้ในอีเวนต์ใหม่นะครับผมนะอันนี้เป็นภาพแบบว่าภาพคร่าวๆเนาะเนื้อเรื่องคร่าวๆนะครับผมนะ แล้วก็จะเป็นชุดใหม่นะครับผมนะอันนี้จะเป็นชุดใหม่เนาะในเนื้อเรื่อง The Dark Emperor นั่นเองนะครับผมนะซึ่งสองตัวละครที่ได้รับชุดใหม่ก่อนใครเพื่อนเขาเลยนะครับผมนะก็ Kirito กับ Asuna แน่นอนนะครับผมนะสองตัวละครนี้ ไม่พ้นเลยนะครับผมนะแหมที่จะมีชุดใหม่ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผมนะเออเนาะ ก็สำหรับ Kirito กับ Asuna สองตัวละครนี้นะครับผมนะก็จะให้สุ่มได้ในเดือนนี้ด้วยนะครับผมนะเออเนาะ ก็มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของสองตัวละครนี้กันดีกว่านะครับผมนะสำหรับ Kirito เนาะก็ใช้ชื่อว่า The Time Swordsman Kirito นะครับผมนะก็สำหรับ Kirito ก็เป็นชุดใหม่เนาะในเนื้อเรื่อง Dark Emperor นั่นเองครับผมนะแล้วก็อีกตัวละครหนึ่งก็คือ Asuna อย่างที่ได้บอกไปนะครับผมนะ A Bridge for a New Era นะครับผมนะก็คือจะเป็นเอ่อตัวละครเก่าแต่ว่าได้ชุดใหม่นะครับผมนะในเนื้อเรื่องใหม่นั่นเองเนาะ Dark Emperor นะครับผมนะ สำหรับ Kirito นะครับผมนะเขาก็ได้เปิดเผยออกมาแล้วนะว่ามันเป็นตัวละครธาตุแสงนั่นเองนะครับผมนะเออเนาะซึ่งอาวุธที่มันใช้ก็ไม่ได้ใช้ดาบคู่แล้วนะครับผมนะรอบนี้หันมาใช้ ดาบเดียวแทนแล้วนะครับผมนะสำหรับ Kirito เนาะก็เออดีนะครับผมนะออกมาใช้ดาบเดียวบ้างก็ดีนะครับผมนะเบื่อแล้วดาบคู่นะครับผมนะแหมออกมาใช้ดาบเดียวบ้างก็ดีนะครับผมนะ สำหรับเอ่อรายละเอียดของตัวละคร Kirito ตัวนี้นะครับผมนะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้แน่นอนนะครับผมนะสำหรับกาชาที่จะให้สุ่มเนาะซึ่งกาชาที่จะให้สุ่มนะครับผมนะมันจะเข้ามาในวันที่เก้าเดือนหกตอนบ่ายโมงนั่นเองนะครับผมนะซึ่งมันจะสามารถสุ่มได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับผมนะในส่วนของรายละเอียดกาชาเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพูดถึงในวันพรุ่งนี้อีกรอบหนึ่งเนาะแต่ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนเลยว่าสำหรับ Kirito ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited แล้วนะครับผมนะเราออกจากช่วงของ limited ได้สักทีหนึ่งนะครับผมนะหลังจากที่โหกี่กาชาวะเนี่ยที่เราอยู่ในแบบว่าห้วงของคำว่า limited ติดต่อกันแบบว่านานมากนะครับผมนะเออเนาะมา สำหรับตัวละคร Kirito ตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ตีเวทนะครับผมนะเป็นตัวละครตีเวทเนาะไม่ใช่ตีกายภาพนะครับผมนะอ่าประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค สำหรับ step ก็เดี๋ยวไว้พูดถึงกันในวันพรุ่งนี้อีกเช่นเดิมนะครับผมนะแต่อันนี้ก็ดูกันไปคร่าวๆก่อนละกันนะครับผมนะ แล้วก็สำหรับตัวละครรองตู้นะครับผมนะก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมนะโลเนียแอดมินชินอนลีฟาแล้วก็อลิสชุดเดรสนั่นเองนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นตัวละครรองเนาะที่จะอยู่ในตู้ในวันที่กาชา Kirito จะเข้ามานั่นเองนะครับผมนะ โอเคอันนี้ก็โอเค โอเคต่อมานะครับผมนะ login ประจำวันเนาะซึ่งอันนี้มันก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่เล่นเกมอยู่ช่วงนี้เนาะก็จะได้รับของตามนี้แล้วนะครับผมนะสำหรับเจ็ดวันแรกเนาะก็จะได้รับตั๋วสุ่มกาชานะครับผมนะทั้งหมดห้าใบเนาะแล้วก็จะได้รับเอ่อ Virgil Key อีกห้าสิบ Virgil Key นะครับผมนะแล้วก็จะได้รับภาพ background ของ Kirito นั่นเองนะครับผมนะซึ่งภาพ background ของ Kirito ก็ตามที่เขาขึ้นเลยก็จะเป็นภาพนั้นเลยนะครับผมนะ แล้วก็พอจากวันที่แปดมานะครับผมนะวันที่แปดเนี่ยจะได้รับดาบสีรุ้งเนาะแล้วก็วันที่เก้านะครับผมนะจะได้รับเอ่อ key นะครับผมนะที่เป็นธาตุดินกับธาตุแสงเนาะแล้วก็วันที่สิบนะครับผมนะวันที่สิบเนี่ยจะได้รับเป็นเอ่อหิน limit break นะครับผมนะสีรุ้งเนาะหนึ่งร้อยก้อนนะครับผมนะแล้วก็วันที่สิบเอ็ดเนาะจะได้รับ rune ว่างเปล่านะครับผมนะ Imaginarium Virgil นะครับผมนะอีกห้าอันเนาะแล้วก็วันที่สิบสองนะครับผมนะจะได้รับหิน limit break สีรุ้งนะครับผมนะแบบว่าเป็นพระจันทร์เสี้ยวเนาะอีกหนึ่งร้อยก้อนนะครับผมนะ แล้วก็จะเป็นวันที่ สิบสาม นะครับผมนะจะเป็น Awakening Key ของธาตุแสงกับธาตุดินนะครับผมนะอีกอย่างละสี่ key เนาะแล้วก็วันสุดท้ายนะครับผมนะวันที่ สิบสี่ เนาะก็จะได้ Diamond Cube อีก หนึ่งร้อย Diamond Cube เลยนะครับผมนะซึ่งสำหรับการล็อกอินประจำวันเนี้ยมันจะสิ้นสุดในสิ้นเดือนนี้นะครับผมนะซึ่งทั้งเดือนเราเนี่ย ถึงเราจะขาดล็อกอินประจำวันไปวันไหนเนี่ยเราก็สามารถล็อกอินประจำวันต่อได้เลยนะครับผมนะเราไม่ต้องเริ่มใหม่อะไรเนาะซึ่งก็ประมาณนี้นะครับผมนะอย่าลืมมาล็อกอินกันเนาะเพราะว่าของที่ได้เนี่ยโหคุ้มมากเลยนะครับผมนะเออเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะสำหรับสุ่มฟรีประจำวันนะครับผมนะสุ่มฟรีประจำวันก็เช่นเดิมนะครับผมนะมันก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วนะครับผมนะที่มันจะสุ่มฟรีประจำวันวันละหนึ่งครั้งนะครับผมนะของวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นสุ่มฟรีสิบเอ็ดครั้งอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะสำหรับ Special Mission เนาะก็อย่าลืมมาเก็บชุดสี่ดาวกันนะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ชุดสี่ดาวที่มันได้อัปเดตเข้ามาก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดเลยนะครับผมนะก็จะมีชุดโลเนียเนาะที่มันผ่านไปแล้วแล้วก็จะมีชุดซิลิก้าลิซาเบธแล้วก็ชุดล่าสุดก็คือชุด Yuuki นะครับผมนะก็อย่าลืมมาเก็บกันนะครับผมนะเออเนาะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะ bonus quest อีกแล้วนะครับผมนะ bonus quest ก็ใกล้จะสิ้นสุดแล้วนะครับผมนะจริงๆมันก็เข้ามาตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะครับผมนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับผมนะเดือนห้าเนาะซึ่งตอนนี้มันก็จะออกในวันที่ สิบ นี้แล้วนะครับผมนะอย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมนะเออเนาะเขาแจกของอัพตัวละครอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมานะครับผมนะอันนี้ผมบอกเลยว่าไฮไลท์สุดๆไปเลยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้เนาะก็คือ War of Underworld นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ War of Underworld เนาะก็จะเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือน หก ตอนบ่ายโมงเนาะจะออกไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน หก ตอนเที่ยงห้าสิบเก้านั่นเองนะครับผมนะสำหรับ World World Raid War of Underworld นะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมนะช่วยกิวกันทำแต้มเนาะอ่าประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับบอสที่จะเจอก็ตอนนี้เขาได้บอกไว้นะครับผมนะว่า Stand Standard Boss เนี่ยคือ Dark Element นะครับผมนะแล้วก็ World Raid Boss เนี่ยหรือว่าบอสใหญ่ที่จะตีกันทั้งเซิร์ฟเนี่ยก็คือจะเป็น Water Element นั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้นะครับผมนะอ่าเนาะ และนี่ก็จะเป็นการออกแบบตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับผมนะซึ่งหลายคนถ้าดูก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมนะว่ามันคือตัวละครอลิสชุด Wedding นั่นเองนะครับผมนะเออเป็นตัวละครที่สองเนาะที่มันเป็น Wedding นั่นเองนะครับผมนะต่อจาก Asuna Wedding เนาะก็จะเป็นอลิส Wedding ต่อเลยนะครับผมนะซึ่งผมบอกเลยว่าอลิสตัวละครตัวนี้ผมจะไม่พลาดนะครับผมนะแม่ ซึ่งสำหรับอลิสตัวละครตัวนี้เนาะมันก็จะเข้ามาในกลางเดือนนี้นะครับผมนะ mid June เนาะอ่านะครับผมนะกลางเดือนมิถุนายนนี้นะครับผมนะก็จะเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมนะอ่าประมาณนี้เนาะโอเค สำหรับรายละเอียดของคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมนะเดี๋ยวเราไปอัปเดตอะไรต่อในเกมกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปสู่หน้าเกมกันต่อแล้วกันเนาะไป สำหรับอัปเดตในเกมนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็ได้อัปเดตไปตั้งแต่เอ่อในช่วงของหน้าเพจแล้วนะครับผมนะว่าหน้าเพจเนี่ยเขาได้อัปเดตอะไรมาส่วนใหญ่ในเกมก็จะเป็นอย่างนั้นหมดนะครับผมนะเนี่ยอันแรกเลยคือจะเป็นกาชาของ Kirito นะครับผมนะตอนนี้มันก็ เข้ามาแล้วนะครับผมนะในบ่ายโมงนี้เจอกันแน่นอนนะครับผมนะสำหรับกาชา Kirito เนาะอ่านะครับผมนะซึ่งอย่างที่บอกว่า Kirito ตัวละครตัวนี้ไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับผมนะเพราะฉะนั้นก็ตามธรรมเนียมช่องนะครับผมนะจะไม่ทุ่มสุดนะครับผมนะเออเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะนอกเหนือจากเอ่อกาชาแล้วนะครับผมนะก็จะมีอีเวนต์ใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมนะที่มันได้เข้ามาคู่กับกาชาเนาะนั่นก็คือสู้กับบอสนั่นเองนะครับผมนะ Dark Flame Eye นั่นเองเนาะอ่านะครับผมนะ สำหรับกาชาไม่ใช่กาชาสิสำหรับอีเวนต์นี้ก็เป็นอีเวนต์สู้กับบอสนะครับผมนะ ซึ่งถ้าใครลงอีเวนต์ครบตามจำนวน quest ที่ให้นี้นะครับผมนะก็จะได้ของตามนี้เลยเนาะอ่านะครับผมนะเล่นเอ่อ quest บอสครบสิบครั้งก็จะได้ห้า Diamond Cube เล่น quest บอสครบยี่สิบครั้งก็จะได้สิบ Diamond Cube เนาะแล้วก็สู้กับบอสนะครับผมนะในระดับ Very Hard หนึ่งครั้งก็จะได้หิน Limit Break นะครับผมนะสำหรับตัวละคร Kirito ประจำ Premium Pass ซีซั่นที่เจ็ดเนาะอีกหกสิบก้อนเนาะแล้วก็ถ้าเล่นในด่านของ Very Hard นะครับผมนะต่ำกว่าห้าสิบ turn หรือว่าเท่ากับห้าสิบ turn เนาะก็จะได้หิน Limit Break นะครับผมนะ ธาตุแสงอีกห้าสิบก้อนอ่าประมาณนี้นะครับผมนะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอ่อถ้าเล่นในด่าน Very Hard นะครับผมนะโดยที่ตัวละครเราไม่ตายเนาะเขาจะได้รับ rune ว่างเปล่าอีกสามก้อนนะครับผมนะเนี่ยประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับ quest ของ อีเวนต์ในวันพรุ่งนี้ที่จะมาถึงนะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมนะเออเนาะโอเคซึ่งสิ่งที่เขาจะแจกในอีเวนต์นี้ก็จะมีเอ่อแน่นอนก็จะมี rune นะครับผมนะ rune ของ Kirito ประจำอยู่แล้วแล้วก็จะมีเนี่ยภาพลิสเดมนะครับผมนะของ Kirito ตัวละครกาชาที่มันจะเข้ามาในวันพรุ่งนี้เนาะก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับผมนะเออประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะแล้วก็ทิ้งท้ายนี้ไว้นะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปนะครับผมนะที่ผมได้อัพไปเมื่อเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อสองวันก่อนนะครับผมนะอย่าลืมไปดูกันนะครับผมนะสำหรับคลิปแรกเนี่ยจะเป็นคลิปของ ตัวละครแอดมินนะครับผมนะตัวละครเก่าที่ถูก buff ความสามารถขึ้นมาเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันได้นะครับผมนะบอกเลยว่าเก่งสุดๆไปเลยนะครับผมนะสำหรับแอดมินตัวละครตัวนี้นะครับผมนะเออเนาะแล้วก็อีกคลิปหนึ่งนะครับผมนะจะเป็นคลิปที่ผมเอามา rerun ใหม่นะครับผมนะเนื่องจากว่าไอ้คลิปแรกที่ผมอัพไปเนี่ยจริงๆมันก็เออมันก็ตามนั้นนะครับผมนะมันก็มี Active Link ของ Eugeo กับ Kirito ครบรอบสองปีนะครับผมนะแต่คลิปใหม่ที่ผมอัพไปเมื่อวานนี้มันจะมี Incarnate Skill เข้ามาด้วยนะครับผมนะของทั้ง Kirito แล้วก็ทั้ง Eugeo เลยนะครับผมนะก็ฝากไปดูกันด้วยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับอัปเดตเนาะครบรอบสองปีครึ่งในช่วงหลังที่มันจะเข้ามานะครับผมนะ ก็โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมนะที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้เนาะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่กดกระดิ่งเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันนะครับ